สวัสดีครับ ยามบ้านเมืองมีเรื่องร้ายทำลายล้าง เราต้องช่วยสรรสร้างสิ่งควรค่า อย่าวิตกหรือกังวลเรื่องหน้าตา แต่พอสมค่าราคาเอาพอควร การตั้งหน้าตั้งตาจ้องจับผิด มันไม่ต่างอสรพิษยามคับขัน รบนอกบ้านแต่ในบ้านมากดดัน มันเหลืออดก็หมดกันไม่ควรมี ทุกๆเรื่องขัดเคืองใจเก็บไว้ก่อน อย่าอาทรอ่อนไหวไม่เข้าที่ ให้ใจกว้างสร้างแต่เรื่องดีๆ ทั้งวันนี้วันพรุ่งนี้และต่อไป จะเหลือที่ไว้ให้ใครมายืนหยัด คงต้องแจ้งแจ้งให้ชัดไม่หวั่นไหว เพราะนี่คือผืนแผ่นดินของคนไทย จะไม่ยอมให้ใครมารุกราน เราทุกๆคนที่อยู่หลังส่งหวังถึง กำลังใจส่งด้วยซึ้งถึงทุกฐาน ส่งความรักความห่วงใยไปหน้างาน แด่นักรบผู้กล้า หาญของแผ่นดิน ขอขอบคุณทุกๆผู้ที่อยู่หลัง ผู้ที่ส่งแรงพลังและทรัพย์สิน หมดทั้งมวลล้วนพลังของแผ่นดิน ตราบชีวิตดับดาวดิ้นสิ้นภักดี ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ มรรคผลไม่ได้ขึ้นอยู่กับนิกาย แต่มรรคผลขึ้นอยู่กับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำสั่งสอนไว้ ละในสิ่งที่ควรละ เว้นในสิ่งที่ควรเว้น เจริญในสิ่งที่ควรเจริญนั่นแหละ คือทางดำเนินการไปสู่มรรคผลและนิพพาน